มรสุมแรงขึ้น จับตาพื้นที่ฝนตกหนัก สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน 2566 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในปีนี้ค่อนข้างแปรปรวน แม้จะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว แต่ลักษณะของฝนยังคงกระจุก ไม่กระจายตัวปกคลุมในทุกพื้นที่ ซึ่งมักจะตกซ้ำๆในบริเวณพื้นที่เดิมๆทุกวัน โดยจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่า 2 ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดฝนในช่วงนี้ นั่นคืออิทธิพลของร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนบนของไทย กับสปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง และอีกปัจจัย นั่นคือลมประจำฤดูฝน หรือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นในวันนี้ พัดเติมความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งทั้งสองปัจจัยจึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณพื้นที่ใกล้แนวร่องมรสุม ซึ่งได้แก่บริเวณภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน รวมถึงพื้นที่ที่ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ คือบริเวณภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุม และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งในบริเวณดังกล่าวบางพื้นที่มีมวลน้ำสะสม อีกทั้งมีแนวโน้มฝนตกซ้ำๆต่อเนื่องทุกวัน จึงยังคงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากที่อาจเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา พื้นที่ใกล้แม่น้ำลำคลอง ลำธาร ห้วยหนองคลองบึงต่างๆ พื้นที่ลุ่ม เขตชุมชนเมือง และพื้นที่น้ำท่วมเป็นประจำ ส่วนบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคกลาง มีแนวโน้มว่าฝนจะตกในบริเวณดังกล่าวไม่มากเท่าไหร่นัก พื้นที่ส่วนใหญ่จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่เท่านั้น โดยลักษณะอากาศรายภาคในวันนี้ บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมา อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี นครปฐม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส โดยจากโมเดลจะเห็นได้ว่าฝนฟ้าคะนองส่วนมากจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงดึก หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ 30 มิถุนายน 2566 ร่องมรสุมยังคงพาดผ่านในบริเวณภาคเหนือตอนบน และสปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่จะมีกำลังแรงขึ้น หอบนำความชื้นเข้ามาปกคลุม จึงส่งผลทำให้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งรับลมมรสุม ส่วนบริเวณพื้นที่อื่นๆยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นเล็กน้อยได้ในบางแห่ง จากนั้นในวันที่ 1-7 กรกฎาคม 2566 มีแนวโน้มว่าช่วงดังกล่าวร่องมรสุมจะเลื่อนตัวออกจากบริเวณประเทศไทย ขึ้นไปพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาและสปป.ลาว เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกีย เมื่อร่องมรสุมเลื่อนตัวออกไปส่งผลทำให้บางพื้นที่เริ่มมีฝนลดลงแต่อย่างไรก็ดีอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงขึ้นตลอดช่วงจึงยังคงส่งผลทำให้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคตะวันออกด้านรับลมมรสุมและภาคใต้ฝั่งตะวันตกส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงตลอดช่วงโดยบริเวณทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร บริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร คลื่นลมที่มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงห่างฝั่งอาจมีคลื่นสูงชาวเรือชาวประมงทั้งบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ในขณะที่พื้นที่ใกล้แนวร่องมรสุมรวมถึงพื้นที่รับลมมรสุมยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นบางแห่งชนิดที่เรียกได้ว่ามีฝนตกแทบทุกวันแต่บริเวณพื้นที่นอกแนวเขตรับอิทธิพลของร่องมรสุมรวมถึงอิทธิพลของลมมรสุมยังคงเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งต้นไม้ผลผลิตทางการเกษตรเหี่ยวเฉาและเฝ้ารอฝน นอกจากนี้ในบริเวณดังกล่าวมีแนวโน้มเข้าสู่สถานการณ์ฝนทิ้งช่วงอีกด้วยสภาพอากาศในบริเวณประเทศไทยของเราในแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก FC ท่านใดที่รอฝนก็ขอให้ฝนเข้าไปตกไวๆส่วนพื้นที่ที่มีน้ำมากฝนตกทุกวันจนสร้างความเสียหายก็ขอให้ฝนลดน้ำลดลงไวๆเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ แอดมินและทีมงานหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข่าวสารที่เราได้รวบรวมนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนี้พ่อแม่พี่น้องจะนำข้อมูลต่างๆไปปรับใช้พร้อมทั้งเตรียมตัวรับมือให้สัมพันธ์กับแนวโน้มลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันเพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นและก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ติดตามแนวโน้มสภาพอากาศกันแล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ